สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาทำแท่น ดัดเหล็กมือโยกกันครับ อันนี้ก็เป็น แท่นดัดเหล็กมือโยก ที่ผมได้ทำการ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงขั้นตอนกันครับว่าเรา ทำกันอย่างไร นะครับ อันนี้ก็ให้ดูโดยรอบก่อนนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนการทำครับ ผมก็ได้นำกระทะเหล็ก ล้อรถยนต์ ซึ่งก็ หาได้ตามบ้านเรือนของเรา หรือถ้าตามบ้านเรือนเราไม่มีเราก็ไป ดูซื้อ มาจากร้านขายล้อรถยนต์ครับ อันนี้ก็เป็นล้อเก่าที่ผมมีอยู่แล้ว เราได้ล้อเก่ามาเนี่ยนะครับ เราก็ หาตำแหน่งที่ตั้ง ที่เหมาะสมที่เราจะปฏิบัติงาน นะครับ อันนี้ผมได้ตำแหน่งที่ตั้ง ที่เหมาะสมในการปฏิบัติงานตรงจุดนี้ นะครับ เมื่อเราได้ตำแหน่งที่ตั้ง ที่เหมาะสมเราต้องคำนวณด้วยนะครับว่ารัศมีของมุมโยก นะครับ จะไม่ติดขัดไม่มีอะไรขัดขวางนะครับสำหรับการ โยกหมุนแล้วก็การนำเหล็กเข้ามา ทำการ โยก นะครับ อันดับแรกที่เราได้เมื่อเราได้กระทะเหล็กมาแล้วนะครับ ก็ให้เรานำไปเจาะรูครับ เจาะรูกระทะเหล็กเลยครับ สี่รูครับ ครับ เราก็จะทำการเจาะทั้งหมด สี่รู นะครับ ก็ให้มันมีมุมตรงข้ามกันนะครับ ทั้งหมด สี่จุด เมื่อเจาะรูกระทะเหล็กเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอากระทะเหล็กเนี่ยมาวางคำนวณ ว่า เราจะเจาะนะครับ ยึดพุกตรงไหน นะครับ ก็คือเมื่อเจาะแล้วนำมาวางมาร์กจุด เจาะฝังพุกลงไปครับ อันนี้เราก็จะเจาะฝังพุกลงไปแล้วก็ทำการยึด ให้แน่นหนา นะครับ เมื่อยึดได้เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็ เอาดุมล้อนะครับดุมล้อซึ่งเป็นดัมเบรกนะครับอันนี้จาน จาน ดุมล้อดัมเบรกนะครับจานดัมเบรก เราก็เอานำเอาจานดัมเบรกของรถเนี่ย มาเป็นฐานที่ตั้งตัวบน โดยใช้เหล็ก นะครับใช้เหล็กอันนี้เหล็กตัวนี้เนี่ยผมใช้ที่ความหนา สี่มิลลิเมตรนะครับเราต้องใช้เหล็กที่มีความแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ อันนี้ เป็นขนาดเหล็ก ที่ผมใช้ นะครับเป็นแท่งเหล็กกัลวาไนซ์ นะ อี เอ็น สามสิบเก้า เอฟ เอ็ม ที อี ซี ที นะครับ เอ็ม เทค สี่จุดศูนย์ มิลลิเมตร ก็มีความแข็งแรงครับ เลือกเหล็กให้มันมีความแข็งแรงพอที่จะทนรับแรงบิดได้ เราก็นำ เหล็ก นะครับกันวาไนซ์แท่งแท่งตรงตัวเนี้ยเอามาเชื่อมนะครับ เชื่อมตัวนี้ก่อนนะครับเราทำการเชื่อมกับ จานดัมเบรกตัวนี้ก่อน นะครับ วางเชื่อมกับพื้น เพราะว่าถ้าเราจะเอามาเชื่อมทีหลังเนี่ยมันจะเชื่อมยากเชื่อมลำบากนะครับเราจะ ต้องมา หงายท้องเชื่อมกันเนี่ยนะครับมุดเข้าไปเชื่อมมันมัน ทำให้เราทำได้ยากลำบาก หลังจากที่เราทำการเชื่อมเสร็จครับ เราก็ นำชุดของชุดนี้นะครับ ที่เชื่อมแล้วเนี่ยมาเชื่อมต่อเข้ากับกระทะเหล็ก นะครับอันนี้ทำการเชื่อมเข้ากับจานกระทะเหล็กเชื่อมให้แน่นนะครับตั้งให้ได้องศา นะครับโดยการใช้ นะระดับนะครับเวลาเราเชื่อมนะครับเราจะต้องมีระดับด้วย นะครับเอาระดับจับ ให้ได้ สำหรับความสูง ของ แท่นดัดเหล็กที่คำนวณออกมานะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร คำนวณมาแล้วนี่ นะก็ อยู่ในระดับ แปดสิบแปดเซนติเมตรความสูงจากพื้น ของแท่นดัดเหล็ก นะครับอันนี้ คำนวณนะครับผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ แท่นดัดก็ก็จะอยู่ อยู่ประมาณนี้ของผมนะครับ ซึ่งเวลาเราเราทำเนี่ยนะครับ เราจะต้อง คำนวณว่า ร่างกายของเราเนี่ยนะครับมันมีความเพียงพอ ในการที่จะล้างนะครับ ถ้าสูงไปก็ ล้างยากครับเพราะว่าเราต้องใช้กล้ามเนื้อขา กล้ามเนื้อแขนในการ ล้างนะครับ เห็นไหมครับ ครับ เมื่อเรา เชื่อมวัดขนาดความสูงได้เรียบร้อย เราก็จะมา ทำการสตาร์ทเกลียว นะครับคำนวณ เราจะต้องคำนวณช่อง ตรงจุดนี้ครับ นะเพื่อสตาร์ทเกลียวนะครับยึดสตาร์ทตาร์ทเกลียวนี้ผมตาร์ทด้วยเบอร์สิบสี่ นะครับใช้น็อตเบอร์สิบสี่ทำการยึด เผื่อเผื่อมันชำรุดนะครับเราจะได้ทำการเปลี่ยนได้ ครับ นะครับเวลาเราซื้อมาเนี่ย เขาจะมี แป้นเหล็กมาให้ นะครับมีแป้นเหล็กมาให้ซึ่ง เราก็จะต้องมาคำนวณ นะครับคำนวณเพื่อที่จะยึดอันนี้ผมคำนวณแล้วเนี่ยจุดเหมาะสมมันอยู่บริเวณนี้ นะครับ ก็ทำการตาบเกลียวเบอร์สิบสี่ลงไป นะครับ เพื่อทำการยึด องค์ประกอบของมันเนี่ยนะครับในการที่เรา ทำการตาบเนี่ยนะครับเราจะต้องดู มุมด้วยครับ ว่า ชุดนี้มันจะต้องเคลื่อนที่ได้เพราะว่ามันจะต้องมีการปรับ หลายขนาด ครับเนี่ย นะมันมีการปรับหลายขนาดนะครับ เห็นไหมครับเวลาโยกเราต้องคำนวณด้วยนะครับว่ามันจะต้องไม่ติดขัด อันนี้ผมคำนวณแล้วมันพอดีแล้ว นะครับ เมื่อเราซื้อมาเนี่ย ในในชุดชุดดัดเนี่ยนะครับ มันก็ ไม่มีความสมบูรณ์ มันมันไม่แข็งแรงนะครับพูดง่ายๆคือเขาเชื่อมมาเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่งานนะครับ เราจะต้องมาทำการแก้ไข โดยการเชื่อมเพิ่มเติมตรงไหนที่เขาเชื่อมมาไม่แข็งแรงครับเราก็เราก็พลิกดูเลยครับพลิกดู นะครับมันจะมีจุด นะเชื่อมเชื่อมจุดนี้เขาก็แท็บมาแค่ นะครับเชื่อมมาแค่สองจุดนะครับอันนี้เราก็ต้องมาไล่เชื่อมใหม่ ไล่เชื่อมใหม่ทั้ง ด้านหน้าด้านหลัง นะครับ จุดพวกนี้เหมือนกันครับ จุดตรงไหนที่เขาเชื่อมมาไม่แข็งแรงให้เราทำการ เชื่อมใหม่ได้เลยครับ เพราะว่าเราใช้งานไปนานๆเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาในการ ฉีกขาด ไม่มั่นคงนะครับ เพราะว่าในการดัดเหล็กเราต้องใช้กำลังดัดที่สูง ครับ ครับสำหรับ จุดนี้ นะครับ อ่าเรามันเป็นตัวที่เราจะเห็นร่องนะครับ อันนี้เป็นร่องร่องวาง เวลาเราจะดัดเหล็กเราจะต้องเอาหัวเหล็กเนี่ย สอดเข้ามามันก็จะมี ด้านที่ โตกับด้านที่เล็ก นะครับ ใช้กุญแจเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ เราสามารถ คลายตัว คลายตัวแล้วก็สามารถหมุนหมุนได้เห็นไหมครับเนี่ยมันจะหมุนได้ นะครับ เพื่อปรับให้เหมาะสม ว่าเราจะดัดเหล็กขนาดไหน นะครับ อันนี้ถ้าเราดัดเหล็กขนาด ท่อที่มันค่อนข้างเล็กหน่อยเราก็ นะครับหมุน นะครับ อันนี้ตั้งหมุน นะครับได้ นะครับสำหรับจุดนี้ เป็นจุดตัวปรับเลื่อนนะครับ เราก็ขายเบอร์สิบเจ็ดเหมือนกันครับ ตัวนี้เราก็ สามารถที่จะ ปรับเลื่อนได้ นะครับ อันนี้ ว่าเหล็ก ขนาดเล็กขนาดใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่เวลาซื้อมานะครับ มันจะนะครับเนี่ยสังเกตดูเนี่ยมันจะโยกเยก เนี่ยโยกเยกแบบนี้ครับ เราก็จะต้องทำการ เชื่อมเชื่อมล็อกนะครับ เนี่ยนะครับ เพราะถ้าเราไม่ไม่เชื่อมเนี่ยนะครับ บริเวณเนี้ย เราไม่เชื่อมเนี่ย อันนี้ผมเชื่อมเพิ่มเติมนะครับ ผมเอาเหล็กเส้นมาวางแล้วก็เชื่อมเพิ่ม ถ้าเราไม่เชื่อมเพิ่มเนี่ย เวลาเราดัดเนี่ย มุมองศาการดัดมุมองศาให้ได้เก้าสิบองศามันจะดัดยาก อันนี้ก็จะต้องแก้ไข นะครับ อ่าแล้วก็ ส่วนส่วนท้ายเห็นไหมครับ เราก็จะต้องตัด ช่วงนี้จะต้องตัดน็อตให้เรียบ นะครับ เนี่ยน็อตมันจะมีตัวตัวยึดล็อก ตัวเนี้ย เราก็ ทำการทำการตัดให้เรียบซะ เพราะถ้าไม่ตัดให้เรียบมันก็จะเวลาดัดเหล็กเล็กๆเนี่ยมันจะดัดไม่ได้นะครับ สำหรับการถอดเปลี่ยนนะครับ มันจะเป็นสลัก นะครับเนี่ยการจะเปลี่ยน ตัวรางนะครับ ลูกรางที่ใช้ดัดเนี่ยนะครับ ชุดนี้มันจะเป็นสลักนะครับ เราก็ยกขึ้นเลยครับเนี่ย นะครับ ยกขึ้นได้เลย ยกออกแล้วนี่นะครับ เราก็เหล็กตัวนี้เราก็คลายออกเห็นไหมครับ เนี่ยเราเราก็คลายออกได้ นะ แล้วเราก็ยกออกมาเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ย ยกออกมาเลย แล้วเวลาจะใส่เราก็ใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็ ใส่วางให้มันตรงนะครับ เนี่ยอ๋อแต่อย่าลืม ใส่ตัวบังคับนี่ด้วยนะครับ อันนี้นะใส่แล้วก็ เห็นไหมครับ นี่สลักมันก็จะลงเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็คลายได้ล็อกได้ด้วยเบอร์สิบเจ็ดนะครับนี่ เสร็จแล้วเวลาเราจะ ใช้งานครับ เราจะเราจะใช้งาน เราก็ดูขนาดมันครับอย่างอย่างอันเนี้ยมันเป็น อ่ารางดัดสามส่วนสี่ นะครับก็คือหกขุนหกขุนเนี่ยถ้าเราใช้หลัดดัดเหล็กเนี่ย เหล็กมันก็ มันจะพิมพ์ไว้ว่าสี่หุน นะครับ เหล็กสี่หุน ดัดจริงๆต้องใช้ สามส่วนสี่เพราะเหล็กสี่หุนมันจะเท่ากับหกหุน นะครับนี่ก็เราก็ใส่เข้าไปเนี่ยนะครับเนี่ย ใส่เข้าไปเราก็ทำการหมุน นะครับตัวเนี้ย หมุนเข้าไปนะครับนี่ นะครับ อย่างนี้นะครับนี่ใส่เข้าไป นะเพื่อที่จะทำการ นะครับ ดัดหมุนต่อไป อ่าสำหรับอ่าตัวดัดของเขา นะครับที่เขาให้เรามานะครับ ตัวนี้ครับ ตัวเนี้ย บางมาก นะครับเนี่ย นะ ใช้เหล็กค่อนข้างที่จะบาง นะครับพอเวลาเราใช้งานเนี่ยในการดึงโยก นะครับเนี่ยใช้งานในการดึงโยกเนี่ยครับ มันก็จะฉีกครับ สำหรับท่านที่ซื้อ แท่นดัดเหล็กนะครับซื้ออ่าชุดดัดเหล็กมือโยกมาเนี่ยนะครับ ก็ให้เรา มาทำ ไอตัวดัดใหม่ได้เลย นะครับไอตัวนี้ผมก็ นี่ใช้เหล็ก หนา สี่มิลลิเมตรเลยครับตัวนี้เราใช้เหล็กหนา สี่มิลลิเมตร แล้วก็เชื่อม นะครับ เหล็กตัวนี้ก็ให้มันมีความหนา ขึ้นอีกครับ แล้วก็นะครับวัดกับของเดิมนะครับ ผมก็จะทำให้มันยาวเพิ่มมาอีกหน่อยนึง อันนี้คือพอดีนะครับ ซึ่งถ้า ถ้าตัวดึงเนี่ยนะครับตัวดึงเนี่ย มันยาว ยาวมากเราก็ออกแรงน้อยแต่ถ้า สั้นเราก็ออกแรงมากอันนี้มันเป็นเรื่องเป็นหลักของคานนะครับ เป็นหลักของคานงัดในเรื่องของโมเมนตัม นะครับในเรื่องของ การใช้แรงนะครับ นะถ้าเราทำยาวถ้ายาวมากไปก็เกะกะ ยาวน้อยไปก็ไม่มีแรง นะครับอันนี้ก็เราก็ต้อง ยังไงซื้อมาก็จะต้องมาทำใหม่ นะครับ นะครับอันนี้ผมคำนวณทำแล้วนะครับเนี่ยกำลังดึงมหาศาลนะครับเนี่ย มีความแข็งแกร่ง นะครับ ก็ ไม่ใช่ว่า เวลาเราอยากได้ ชุดดัดเหล็กเนี่ยเราซื้อมาแล้วจะไม่มีปัญหา เราซื้อชุดดัดเหล็กมาเนี่ยนะครับทำใจได้เลยครับว่า จะต้องมีปัญหาแน่นอนคือหนึ่ง ในเรื่องของแท่นนะครับเราจะต้องทำ นะถ้าไปจ้างเขาทำก็คงจะหลายตังค์นะครับ อันนี้ วัสดุอันนี้เป็นวัสดุที่ผมมีอยู่แล้ว นะครับมีอยู่แล้ว ถ้าเราไปซื้อเราก็ตีเนี่ยกระทะเหล็กห้าร้อย นะเหล็กอีก นะครับ เฉพาะชุดนี้เนี่ยผมน่าจะใช้เงินลงทุนไปสักประมาณ พันห้าร้อย ถ้าไปซื้อเขานะครับ แต่ถ้าไปจ้างเขาก็คงจะโดนไม่ต่ำกว่า สามสี่พัน นะ ถึง ห้าพัน บาท อันนี้ก็ราคาแล้วแต่วัสดุในท้องถิ่นนะครับอันนี้ก็ประเมินให้ดู แล้วก็วัสดุที่เราซื้อมาเนี่ยเราต้องทำใจได้เลยนะครับว่ามันไม่มีความมั่นคงแข็งแรง เราจะต้องมาทำการแก้ไข นะครับมาทำการแก้ไข อันนี้ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆทุกคน ที่คิดจะ ซื้อชุดดัดเหล็ก นะดัดเหล็กเป็นอ่าดัดเหล็กกลมนะครับที่ที่จะซื้อชุดดัดมา ว่าเราจะต้องมาทำอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากทำแท่นแล้วก็ทำการเพิ่มความแข็งแรงนะครับแล้วก็ทำตัวดึงใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ